เอ้ย
เที่ยวหมาก
มันบอกว่ายังไงบ้างยาย มันรู้เรื่องไหม
เอ้ยหมอบลงหมอบหมอบ
หมอบลงเออเอาเอามันหมอบไม่ไหว
เอาลง
เอาหมอบลงไหม
ลง หมอบลง
เออคอยแลบลิ้นแผลบๆนึกว่าจะมีของให้กิน
อืมสงสารเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแกก่อน
มองมองไม่ละสายตา เมื่อไหรจะแกะได้
เดี๋ยวบักอันนี้ไหมแม่
โอ้ยเหม็น
แม่ล้างมือ
ป่ะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำกับพี่ใหม่หลังจากกินเสร็จ
ไปนู่น ไปพอแล้วนี่ก็ไปตรงกินอะไรกันนะเธอ
โอ้ยกลิ่นหอมชื่นใจ
กินมาดามหอมชื่นใจ
นี่อร่อยไหม แม่ได้
กินมาดาม
นี่คิดแกนยาสระผมฟ้าเปิดดิฟ้ารุดดิ
อยุไสนา
อยู่ในในห้องน้ำ
ปีมันล่มนั่นน่ะนะ
บ้านลมจะมาสิล้นนั่นก็ดอกก็ได้เบอร์คนแก่
นี่ ของไผของเจ้าสิ
แต่ผมซื้อมาใหม่นะ
เนี่ย
ผู้ใดมาแก่ฟ้าจนว่าขาดขาดเลยตอน
ข่อยบ่ได้แกะตัวน่ะบ่ได้แกะเลยข่อยบ่ได้แกะอีหยังจักอย่าง
บ่ได้แก่สมาธิขาด มีผู้เดียวเขามาเจ้าผู้เดียวเขามาไหม
มื้อใด
หลายมือแล้ว
มื้อมาอาบน้ำนะ
เออแม่นพวก
ข่อยบ่ได้เอ้ยข่อยมื้อมาอาบน้ำ
เดี๋ยวเขาไปก็รู้ดอกคนฟ้าไปใส่
ติ